ใครบอกรถเก๋งแต่งซิ่งไม่สวย ร้านอินเตอร์แม็กยางจัดให้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวการเปลี่ยนแม็กยางใหม่ให้กับคุณลูกค้านะคะ แม็กที่ลูกค้าเลือกก็จะเป็นแม็ก SE สามสิบเจ็ด ขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ดจุดศูนย์ สี่ รูร้อยค่ะ ราคาชุดละ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ และมาพร้อมยางค่ะ เป็นยาง LANDASIL เบอร์ หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ ขอบ สิบห้า ค่ะ ราคาชุดนี้ก็จะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ต่อมาช่างก็ทำการใส่แม็กใส่ยางให้กับคุณลูกค้าค่ะ และเมื่อใส่แม็กเสร็จยางเสร็จแล้วเราก็ทำการถ่วงล้อให้กับคุณลูกค้า หากลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางเรามีบริการถ่วงล้อให้ฟรีค่ะ ต่อมาเราก็ทำการขัดสีและพ่นสีกันสนิมให้กับคุณลูกค้านะคะ เมื่อล้อเสร็จแล้วเราก็เตรียมประกอบเข้ากับตัวรถเลยค่ะ และเมื่อประกอบเข้ากับตัวรถเสร็จแล้วเราก็ทำการฟอนล้อเพื่อส่งงานให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ขอติดสติกเกอร์เพื่อเป็นสมาชิกของร้านค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจร้านอินเตอร์แม็กยางแม่สอดนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้ค่ะ หรือสะดวกเข้ามาได้ที่ร้านอินเตอร์แม็กยางนะคะ ขอบคุณค่ะ